สวัสดีจ้ะพี่น้องมื้อนี้สิพาหมู่เจ้ามาเฮ็ดเอ่อไข่ยัดไส้เด้อจ้ะ เครื่องก็สิมีไอ้ถั่วลันเตา มะเขือเทศหั่นเต๋า ไอ้หอมใหญ่หั่นเต๋าแครอทหั่นเต๋าอันนี้ก็เครื่องปรุงก็มีซอสมีรสดีมีน้ำตาล ซอสปรุงรสแล้วก็มีหมูเฮามาเบิ่งวิธีเฮ็ดกันเลยเด้อพี่น้องเด้อ ก่อนอื่นก็ใส่น้ำมันไปนิดนึงเนาะพี่น้อง น้ำมันยังบ่ทันร้อนปานใด ใส่หัวหอมใหญ่ไปผัดก่อนให้มันหอม ผัดหัวหอมใหญ่ให้มันหอมจักหน่อยหนึ่ง หัวหอมใหญ่หอมแล้วก็สิเอาหมูลงเลยจ้ะ มื้อนี้บ่เฮ็ดหลายเด้อจ้ะเฮ็ดแต่พอกิน กะเอา พอหมูใกล้จะสุกก็สิใส่แครอทเพราะว่าแครอทมันยังบ่ทันสุกเนาะ แครอทมันสิได้สุก แครอทแล้วก็มะเขือเทศถั่วลันเตานี่ใส่ทีหลัง เพราะถั่วลันเตามันสุกแล้ว ผัดไปสักพักหนึ่งพี่น้องเดี๋ยวค่อยจังสิปรุงรส ผัดไปให้มันไอ้น้ำมะเขือเทศมันออก จะมาเบิ่งอีกเทื่อนึง เพราะน้ำมะเขือเทศเริ่มออกแล้วหมูเริ่มสุกแน่แล้วแม่นบ่พี่น้อง ก็สิปรุงรส รสดีน้ำมันหอยน้ำตาล ซอสปรุงรส เอาตามที่เฮามักเลยจ้ะใส่ลงไป แล้วเฮาก็ชิมรสชาติตามที่เฮามักเด้อพี่พี่น้อง ใส่ใส่มัน แล้วก็ใส่ถั่วลันเตาไปหลัง เพราะว่าถั่วลันเตามันสุกแล้วมันเฮ็ดให้ มีสีสันหน้าตาน่าทานจ้ะ เนี่ยอะไรจ้ะใส่มันก็สิประมาณนี้นะจ้ะพี่น้อง วันนี้เฮาสิมาเฮ็ดไข่เทื่อนึงอันนี้ก็เอาพักไว้ก่อนจ้ะ ไข่ทอดไข่กับสิทาน้ำมันไป หน่อยนึง เพื่อบ่ให้ติดกระทะ ไข่ใส่ไข่สองหน่วยเด้อพี่น้อง ท่านในฮอด สิบ่เทไข่ลงไปหลายสองหน่วยอาจจะหลายเกินไปเพราะเราต้องเกลี่ยไข่ให้มันบางๆ เกลี่ยไข่ให้มันบางๆก่อนนะพี่น้อง สิเป็นบ่ล่ะ สิเป็นไข่ใหม่ก็บ่จัก มาลุ้นนำกัน รอให้ไข่มันสุกกว่านี้ก่อนจักหน่อยหนึ่ง ไข่เริ่มสุกแล้ว แต่ไข่ข่อยจะหนาไปหน่อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย แล้วก็สิเอาอันนี้ไว้ครึ่งกลางเด้อ โอ้ยคือสิห่อบ่ได้ เดี๋ยว พี่น้องตอนง่วมไข่ข่อยบ่ได้ง่วมให้เจ้าเบิ่งมันง่วมยากเนาะ แต่เฮาถ้าเฮาอยากง่วมง่ายๆเฮาก็เอาถ้วยไปงุ้มกับกระทะแล้วก็กลับข้างเอาเลยพี่น้องเด้อนี่ข่อยบ่ได้เฮ็ดให้เจ้าเบิ่งข่อยมาง่วมตอนตอนให้ตอนนี้เลยนะเพราะว่ามันจะง่วมง่วมยากในจักหน่อยจ้ะ จากนั้นเฮาก็สิผ่าเนาะ เฮาก็สิผ่าครึ่ง มันก็แตกแน่จักหน่อย บ่แตกจักหน่อยหรอกพี่น้องแตกหลายเลยแหละ เพราะว่าข่อยเฮ็ดไข่บ่ค่อยงามปานใดจ้ะ เราก็จะแหวกจังซี่เนาะ ให้มันเห็นหน้าตาของไอ้ไส้ บ่ค่อยงามปานใดพี่น้อง จริงมันต้องเห็นเนาะ นี่จ้ะ หน้าตาไข่ยัดไส้ข่อย <laughs> ตอนแรกมันข่อยง่วมบ่ค่อยได้ข่อยก็เลยเอาใส่ถ้วยเอาไข่ใส่ถ้วยก่อนแล้วก็เอา แล้วก็ เอาใส่มันวางไว้เทิงๆแล้วก็จับถ้วยง่วมเอาพี่น้องแล้วก็มาแต่งจานให้มื้อเจ้าเบิ่งอีกเทื่อนึงจ้ะ ก็สิประมาณนี้เนาะไข่ยัดไส้ข่อย ก็บ่งามปานใด หน้าตาก็บ่งามปานใดแต่ก็แซ่บเด้อจ้ะ เมนูง่ายๆ กับมื้อแลงนี่จ้ะไข่ยัดไส้ คลิปนี้ก็ขอแค่จบแค่นี้เด้อจ้ะพี่น้องพ้อกันคลิปหน้า